กระทรวงการอุดมศึกษาเปิดงานดนตรีในสวน H.M Song อวบรรเลงเพลงของพ่อ เพื่อเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 9 เมื่อวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ นางสาวสุภมาศอิสรภักดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เป็นประธานในพิธีเปิดงานดนตรีในสวน H.M Song อวบรรเลงเพลงของพ่อ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันพ่อแห่งชาติ และวันชาติ โดยมีการบรรเลงและขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ โดยภาคีนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยต่างๆ นางสาวสุภมาศกล่าวว่า งานนี้เกิดขึ้นจากความจงรักภักดี และรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่ 9 จึงได้จัดให้มีกิจกรรมเทิดพระเกียรติในพระปรีชาสามารถทุกๆด้านของพระองค์ท่าน ซึ่งนอกจากกิจกรรมบรรเลงบทเพลงพระราชนิพนธ์แล้ว ยังมีนิทรรศการงานฝีมือต่างๆ เช่นการปั้น การแกะสลัก การวาดรูป การประดิษฐ์เครื่องเงินเครื่องทองต่างๆ พร้อมด้วยการแสดงโขนจากนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม โดยไฮไลท์ของงานคือ การแสดงการบินโดรน เป็นรูปสัญลักษณ์ต่างๆ ที่งดงาม บริเวณสวนหลวงพระราม 8
เนื่องในโอกาสวันนี้นะคะ เป็นวันที่ปวงชนชาวไทยทุกคนรู้ดีนะคะว่าเป็นวันที่ 5 ธันวานะคะ วันคล้ายวันพระราชสมภพของพระองค์ท่านนะคะ ทางอวเอง ก็ต้องการแสดงถึงความจงรักภักดีนะคะ จึงได้จัด โครงการดนตรีในสวน HM อว บรรเลงเพลงของพ่อนะคะ เพื่อที่จะเทิดพระเกียรติพระองค์ท่าน รวมทั้งในงานวันนี้เนี่ยนะคะ ก็มีความพิเศษหลายอย่างนะคะ เราได้รวบรวมพระราชอัจฉริยภาพ เพราะว่าท่านเนี่ยเป็นพระบิดา 9 ด้านนะคะ เราก็ได้จัดนิทรรศการในแต่ละด้านนะคะ เช่น เรื่องของเทคโนโลยี เรื่องของฝนหลวง เรื่องของดิน เรื่องของน้ำนะคะ เรื่องของนักวิจัย นักประดิษฐ์เป็นต้นนะคะ ก็จะได้เห็นบูธต่างๆ ซึ่งแสดงถึงพระอัจฉริยภาพในด้านต่างๆ